ท่านพีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาคหนีหมายเรียกของปปช ไปประเทศลาว ข่าวลือ ลือกันสนั่นหวั่นไหว ว่าท่านพีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาค รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานหนีหมายเรียกของปปช ไปประเทศลาว ไม่เป็นความจริงครับ เท็จ ข่าวเท็จ ความจริงแล้วคือท่านพีระพันธุ์เนี่ย ท่านเดินทางไปประเทศลาวตามคำเชิญของนายกรัฐมนตรี ประเทศลาว ไปตามคำเชิญนะครับ เมื่อไปแล้วได้คุยกัน เรื่องบ้านเรื่องเมืองเสร็จก็ท่านก็ต้อง นัดหมายเจรจาความเมือง กับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน ด้วยในเรื่องของผลประโยชน์ประเทศไทยเช่น ไฟฟ้า น้ำมันแก๊ส ถ่านหินเป็นต้น อันนี้ผลประโยชน์ของประเทศทั้งนั้นที่ท่านไปเนี่ย และ ติดตาม เอ็ม โอ ยู ระหว่างสองประเทศคือไทยกับลาวที่ได้เซ็นไว้ ว่ามีความคืบหน้า ไปแค่ไหนแล้ว และท่านไปแค่สองวันเท่านั้นก็จะเดินทางกลับประเทศไทยแต่ไปลือกันว่าท่านหนี หมายเรียกของปปช ยอมรับครับว่าปปช ส่งหมายเรียกไปจริง แต่ไม่ได้ส่งกับมือท่านพีระพันธุ์ เอาไปฝากไว้กับวินมอเตอร์ไซค์ข้างบ้าน ทำอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ และปปช ก็ยอมรับเองว่ายังไม่มีใครเซ็นรับหมายเรียกนี้ ตามกฎหมาย และปปชเองก็ยอมรับว่าการส่ง หมายเรียกครั้งนี้ เป็นการส่งหมายเรียกที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย ดังนั้นข่าวลือที่ว่าท่านหนีไปประเทศลาว ไม่เป็นความจริง ผมว่ามันเป็นการบูลลี่ทำลาย รัฐมนตรีที่มุ่งมั่นทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนคนไทยเสียมากกว่า ท่านเข้ามารับตำแหน่ง สองปีกว่าๆเนี่ย ท่านแก้กฎหมาย ทำทุกอย่างเพื่อให้คนไทยได้ใช้น้ำมันถูก แก๊สถูก ไฟฟ้าถูก เคยเคยเห็นรัฐมนตรีพลังงานคนไหนที่ทำแบบนี้มั้งไหม ปกติแล้วรัฐมนตรีพลังงานเนี่ยเข้าไปเป็นรัฐมนตรีพลังงานไปตามน้ำไปตามคลื่นไปตามลมรับผลประโยชน์ไม่ขวาง ผลประโยชน์ของกลุ่มทุนพลังงานก็จะอยู่ได้สบายอิ่มหมีพีมันอยู่ที่นั่น แต่ท่านพีระพันธุ์ ท่านตัดผลประโยชน์ส่วนตนออกหมดสิ้น และ มุ่ง ทำงานเพื่อผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนคนไทยให้ได้รับผลประโยชน์ให้มากที่สุดในระหว่าง ที่ท่านเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน แต่อย่างว่าล่ะครับ มันก็ไปขวัดถูกขัดหูขัดตาไปขวางผลประโยชน์ของกลุ่มทุนพลังงานก็ต้องโดนเล่นงาน หลายๆรูปแบบอย่างที่เป็นข่าวอยู่ในเวลานี้ เชียร์พีระพันธุ์
Music.